สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปิดตลาดทรงตัว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ปัจจัยที่กระทบกับราคาทองคำ ส่วนใหญ่ก็มาจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดค่ะซึ่งมี สาม ท่าน ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกบอกว่าเฟดก็ควรจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอีกสองครั้ง ประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ ก็สนับสนุนให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อไป และท่านก็บอกว่าเป็นหนึ่งในกรรมการที่บอกว่าการประชุมเดือนมิถุนายนควรจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ทั้งสองท่านก็มองว่าเฟดก็ใกล้จะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วค่ะ ส่วนประธานเฟดสาขาแอตแลนตาให้ความเห็นที่เป็นสายพิราบก็คือบอกว่าก็ไม่คาดหวังว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปแหละนะคะ ถึงแม้ว่าการประชุมเดือนนี้อาจจะขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ท่านมองว่าก็คงอาจจะต้องรอดูก่อนว่าจะมีสัญญาณเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงหรือเปล่า แล้วเงินเฟ้อนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลดลง การที่จะทำให้เงินเฟ้อต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปก็ได้ ส่วนจีนยังคงซื้อทองคำในทุนสำรองติดต่อกันเป็นเดือนที่แปด เดือนที่แล้วเข้ามาซื้อ ยี่สิบเอ็ด ตันนะคะ แล้วก็แปดเดือนที่ผ่านมาเข้ามาซื้อถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตันค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกในระยะยาว ส่วนกองทุน เอส พี แอล Gold Trust นิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอะไร นักลงทุนก็คงอาจจะรอดูตัวเลข อัตราเงินเฟ้อที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งนักลงทุนก็อาจยังไม่กล้าเข้าลงทุนมากนะคะ อยากรอดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ ดัชนีราคาผู้บริโภคจะประกาศวันพุธ ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ จะประกาศวันพฤหัสค่ะ ทองคำมีแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ และก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ตรงนี้อาจจะเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่ แต่ว่าผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านสำคัญอีกแนวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เป็นแนวต้านของ ตัว เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันนะคะ หรือว่าตัวเส้นค่าเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย วัน สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สาม ครั้ง ราคาทองแท่งขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะให้ไว้เหมือนเดิมอาจจะเข้าซื้อถ้าเห็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนหรือ cut loss หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ หรือว่าอาจจะซื้อตามหรือว่า follow buy ได้ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ นะคะเพราะว่าก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ ขณะท่านที่อยากเล่นฝั่งขายนะคะอาจจะเปิดฝั่งขายที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง สิบ สตางค์อยู่ที่ สามสิบห้าบาทสิบหก สตางค์ ก็ถามว่าไม่มีปัจจัยลบอะไรไหมก็เป็นเรื่องฟันโฟที่ไหลออกจากตลาดหุ้น นะคะซึ่งเดือนนี้ต่างชาติก็ net sell แปดพันสองร้อย ล้านบาทนะคะสัปดาห์นี้ก็ติดตามเรื่องการเมืองในประเทศกันต่อนะคะ แล้วก็ทิศทางเงินดอลลาร์ณตอนนี้นะคะก็อาจจะเริ่มนิ่งๆบ้างนะคะ เงินบาทให้แนวรับ สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้าบาท สามสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ